เออโอเคครับ ผมขอแนะนำ main course ก่อนเลย เป็นกุ้งแล้วก็เบคอนนะครับ นี่ อ่าทำไมอาหารหน้าตาเหมือนอ่าไอ้นั่นวะโอโคโนมิยากิอะ <laughs> อะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนก้อนก้อนพายเหรออะไรวะเนี่ย อ่า อันนี้เป็นจานผักนะครับ เป็นเหมือนกับไอ้นั่นอะไอ้ผักโขมในเรื่องป๊อปอายเลยวะ <laughs> เฮ้ยวิจารณ์อาหารแต่ละจาน โอ้โห อ่า มะเขือม่วงสดใหม่ ร้อนๆได้เราจะ อ่า นี่นะครับ เหมือน อ่า กล้วยปิ้งบ้านเรานะ <laughs> เหมือน เหมือน เหมือนกล้วยปิ้งที่ขายตามข้างทางนะครับ อืม ถ้าสมัยผมนะครับ กล้วยปิ้งเป็นอะไรที่แบบว่าเจอข้างทางบ่อยมาก สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วอะ คิดถึงกล้วยปิ้งอะ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนกลับเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่า Dragon Island Demo กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เราก็ได้คุยกับแบ็คนะครับ แล้วก็ไปคุยกับนโปเลียนนะครับ แล้วก็ไปคุยกับอ่าอ่าตอนแรกเราจะคุยกับพี่อ่าพี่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 เหลียงใช่ไหมแต่ว่าพี่เหลียงไม่ได้เข้าเพราะที่พี่เหลียงอยู่ในห้องน้ำนะครับ ประมาณอย่างนั้นเนาะ โอเค ไปอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับอ่าพระรองกันบ้างนะครับ ก็คือตัวละครรองๆที่เราแบบไม่ได้เล็งไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมายนะครับ ก็คนแรกนะครับที่เราจะคุยด้วยก็คือตัวของโยชินั่นเองอ่าไม่ใช่หรอกผมคุยกับโยชิเพราะว่าเผื่อพี่เหลียงจะออกจากห้องน้ำ <laughs> โอเคมาโยชินะครับนี่ มา status ก่อนเลยมา เออรู้สึกว่าพวกเราต้องติดอยู่ที่สักพักเลยนะครับเนี่ย อ๋อใช่ครับพวกเราอาจจะมีความสุขนะครับที่นี่มันรู้สึกสบายดี แต่ว่ากัปตันเหลียนบอกว่าเมื่อผมอ่าวาดรูปเสร็จเนี่ยเขาจะ เขาจะไปนำเรือเฟอร์รี่มาอย่างนั้นเหรอเหมือนกับว่าเขาจะซ่อมเรือมาอย่างนั้นเนาะ เออก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าหากว่ามีใครบางคนเนี่ยเกิดแบบว่าป่วยหรือว่าบาดเจ็บขึ้นมาเนี่ยพวกเราต้องพาเขาไปส่งที่ซันซิตี้นะครับ เออไม่แต่พวกเราพวกเราไม่ได้ป่วยนะครับ อันที่จริงแล้วผมน่ารู้สึก รู้สึกดีมากเลยนะครับเนี่ยที่แบบว่ารู้สึกสบายใจใช่ที่มีอ่ามังกรฉลาม lifeguard อยู่ที่นี่ด้วยนะครับเนี่ย โอ้ผมไม่คิดอย่างนั้นนะขอบคุณสำหรับคำชม คันแน่ portrait นะครับภาพวาดนะครับ อ่ารู้สึกว่าเหมือนเจ้าของเจ้าของที่นี่เนี่ยจะไม่โชว์ตัวเลยนะครับเนี่ยเออคุณกำลังวาดรูปอะไรอยู่งั้นเหรอครับผมขอผมดูหน่อยได้ไหม เออ อย่างนั้นเหรอครับ อืม ผมน่ะต้อง เสียเงินเยอะมากแน่ๆเพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับ อืม เหมือนกับว่าตัวโยชิน่าจะชอบที่นี่นะครับ เนื่องจากว่ามีความสงบนะครับ นี่ แล้วก็มองไปที่วาดรูปนั่นเอง โอเค อืม มันเป็นภาพวาดเล็กๆนะครับ สำหรับของทุกๆคนเลยที่อยู่ที่นี่ แต่ว่ามันก็ดู เอ่อ แปลกๆนะครับ ที่เหมือนกับว่ามีคน คนรวยสักคนนึงเนี่ย ปริศนาเนี่ยเชิญพวกเรามาที่นี่นะครับ อืม อันนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ผม ผมจำได้ว่า breed อะ breed แปลว่าผสมพันธุ์ <laughs> ไม่ ไม่ใช่ ผมไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 ไม่หรอกมั้ง ไม่ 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 โอ้ เขาหวังว่ามันจะ eccentricity นะครับ อืม ใช่ใช่ ไม่ ไม่ แปลไม่ออก แปลไม่ออก <laughs> บอกว่าพวกเราคงจะไม่ตกอยู่ในอันตรายมันอย่างนั้นเนาะ ถ้าหากว่าคุณไม่นี่หรอก็ไม่ ไม่ ไม่อะไรดีวะ don't mind don't mind don't mind อ่ะ เออ นั่นแหละ เอ่อ ภาพวาดของคุณนี่ราคาเท่าไหร่กันเหรอครับเนี่ย อืม ไม่รู้สิ โอ้ ประมาณสองร้อยดอลลาร์ละมั้ง อืม ถ้าหากว่าเต็มๆหน่อยก็ประมาณอย่างนั้นนะนะ อะไรนะครับ นี่มันเกินกว่าที่ผมคิดเอาไว้อีกนะครับเนี่ย นี่มันพอสำหรับการกินบาร์บีคิวได้ทุกคืนเลยนะเนี่ย ทุกๆเดือนเลย อ๋อ ใช่ ผมใช้บาร์บีคิวเป็นดินเนอร์นะครับ สำหรับคนรวยประมาณอย่างนั้นเนาะ โอ้ แปลว่าโยชิวาดรูปทีหนึ่งได้เงินเยอะมากเลยนะครับเนี่ย สองร้อยดอลลาร์นะครับเนี่ย แต่ปัญหาคือกว่าจะได้สักรูปหนึ่ง แล้วก็กว่าที่จะขายออกก็ใช่ย่อยอยู่นะ ยกเว้นว่าเราอาจจะเป็นศิลปินที่แบบมีชื่อดังจริงๆประมาณอย่างนั้นเนาะ โอเค ตอนนี้ อ่า เหมือนกับว่าโมสึเนี่ย ใครอยู่ที่นี่ด้วย คุณน่าจะมีเวลาในการกินบาร์บีคิวนะครับ นี่ ถ้าคุณหากว่า คุณถ้าคุณชอบบาร์บีคิวนะครับนี่ แน่นอนครับผมชอบมันสิ <laughs> อ่า รู้สึกว่า จะมีคนนึงนะครับที่ไม่ค่อยนี่กับการไอ้นี่เงินเท่าไหร่ โอเค Map of Dragon Island นะครับ นี่ Map of Dragon Island นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ใน ในส่วนของอะไรวะ เมโมบอกว่าแบบนะ อีกหน่อย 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 อ่า นี่นะครับ นี่ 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 อันนี้เป็นแมปนะครับ ของที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ นี่คือเราอยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่ปะ ที่เป็นเหมือนกับดวงตาของมังกรนะครับ อ่า แล้วก็นี่จะมีส่วนของนี่เรือเราอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแมปของที่นี่นะครับ ที่ผมไปดันไปเจอมาในไอ้นี่ ในส่วนของโทรศัพท์เนาะ ที่ผมเปิดอะไรเล่นๆ เอา เอาภาพ ภาพติด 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 โอเค โอ้ย ภาคนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ อืม รู้สึกมีน้ำมูกหน่อยๆนะครับเนี่ยตอนนี้ <coughs> โอเค อะไร เอ่อ ภาพวาดเกี่ยวกับ host เหรอ เจ้าของสถานที่งั้นเหรอ เฮ้ย เพิ่ง เดี๋ยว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 นะ ซูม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 ที่ซูมซูม เพิ่งเห็นโยชิลืมตาครั้งแรกนะครับ เนี่ย โอ้โห คือตาโยชิมีสองสีนะครับ เนี่ยมีสีเขียวข้างขวาเนาะ แล้วก็ข้างซ้ายเป็นสีเหลืองเนาะ เอ้ย ตาสวยอะ เอ้ย เขาลืมตาต่อวะ Villa Structure Diagram ไม่มั่นใจ อ่า ถ้าหากว่าผม อ่า เดินเล่นแถวนี้เสร็จแล้วเนี่ย คุณช่วยให้ผมดูภาพของ วิลล่าแถวนี้ได้ไหมครับ อืม แต่มาว่าขอดูแผนที่นะครับนี่ โอ้ แน่นอนครับ ว่าแต่คุณจะไปไหนอย่างนั้นเหรอ ก็อาจจะเดินเล่นแถวๆนี้สักชั่วโมงหนึ่งอะครับ โอเค อ่า เพื่อ อ่า คุณได้ตามหาได้ว่า host เนี่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่า เจ้าของบ้านอะ อืม ทุกๆที่บนพื้นบนชั้นล่างเนี่ย ผมยังไม่เห็นสัญญาณวี่แววของเขาเลย บางที อ่า ถ้าหากว่าคุณวาดรูปเขาเหรอ ผมรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะเนี่ยที่จะทำไม อืม บางทีคุณอาจจะหิวก็ได้นะ อ่า โยชิ อ่า ตอนนี้นะครับ ท้องของโยชิร้องเสียงดังนะครับ เออ บางทีพวกเราน่าจะไปที่ห้องดิน dinner room กันนะครับ อืม เงียบเงียบเงียบดี อ๋อ เหมือนกับว่าเขาน่าจะชอบสถานที่เงียบๆนะครับ ประมาณอย่างนั้นเนาะ เป็นศิลปินน่ะเนาะ โอเค ตอนนี้ก็คือโยชินะครับ ใส่ เอ่อ เก็บรูปสเก็ตบุ๊กของเขาลงไปนะครับ แล้วพร้อมที่จะไปที่ห้องดินเนอร์แล้ว อืม เอ้า คือข้ามมานี่เลยเหรอ ช้างหุยและแบ็คนะครับ กำลังคุยเล่นกันอยู่ที่ อ่า ห้องดินเนอร์นะครับ นี่ อ่า พวกนายหิวกันแล้วงั้นเหรอ โอ้ ใช่ครับ ท้องของผมเนี่ยต้องการกระซิบบอกเลยว่าตอนนี้ต้องการอาหารน่ะ ตอนนี้นะครับก็ได้กลิ่นของ เอ่อ eggplant นะครับ เป็นมะเขือม่วงนะครับ มะเขือม่วงที่กำลังถูก grill แล้วก็ซีฟู้ดนะครับนะ ของในห้องครัวนะครับ ของโมสุแล้วก็นโปเลียนนะครับ ซึ่งโยชินเนี่ยก็ sniff นะครับ เหมือนกับว่าดมๆนะครับ ในอากาศเนาะ อ่า นานแล้วนะเนี่ยที่ฉันไม่ได้กินอะไรแบบนี้ กินแบบนี้มันทำให้ฉันรู้สึกดีจังเลย หลังจากที่ทุกอย่างเกิดขึ้นนะครับ ผมว่าพวกเราควรที่จะ มีมื้อหรือว่ามีอะไรที่แบบทำให้อารมณ์ผ่อนคลายขึ้นนะ <coughs> โอ้ย เจ็บคอมากตอนนี้ <coughs> โอ้ นั่น นั่นถูกต้องสุดๆไปเลยล่ะ เออ แต่ว่าพวกเรา ฉันน่ะเป็นคนที่กินเนื้อไม่ค่อยได้อะนะ เฮ้ย ในที่สุด ขอโทษนะที่ฉันมาสาย โอ้โอ้เชฟน่ะกำลังมาเยี่ยมพวกเราเหมือนกับว่ามาเสิร์ฟอาหาร เหมือนว่าเวลาอาหารพร้อมแล้วนะครับเนี่ย ดิ้งดัง อ่า ตอนนี้เสียงดิ้งนะครับ เป็นเหมือนกับ เอ่อ เหมือนกับว่ายังไงดี เป็นเสียงเหมือนนะว่า พร้อมเสิร์ฟป่ะประมาณอย่างนั้นนะ เสียงกริ่ง เออ โอเคครับ ผมขอแนะนำ main course ก่อนเลย เป็นกุ้งแล้วก็เบคอนนะครับ นี่ อ่า ทำไมอาหารหน้าตาเหมือน อ่า ไอ้นั่นวะ โอโคโนมิยากิอะ <laughs> อะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนก้อน ก้อนพายเหรอ อะไรวะเนี่ย อ่า อ่า นโปเลียนกำลังจัดเอาจานที่เขาทำนะครับ จัดอยู่บนโต๊ะนะครับ <laughs> ชิมแล้วก็เบคอนโพกนะครับ อืม น่าจะคล้ายๆโอโคโนมิยากิ ถ้าทุกคนรู้จักนะ อ่า ด้วยแป้งนะครับ นโปเลียนเนี่ยก็เหมือนกับว่าใช้มีดนะครับ หั่นมันนะครับ แล้วก็เสิร์ฟให้ทุกคนมันอย่างนั้น อ่า หกสไลด์ กินพิซซ่าเลยเว้ย ขอโทษนะครับ อืม อ้าว แล้วอาหารของฉันล่ะ อะ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ เหมือน เหมือน เหมือนกล่อง กล่องไอ้นั่นเลยอ่ะ กล่องโซบะ <laughs> อ่า นโปเลียนเขา เขา เอ่อ อะไรเนี่ย เอากล่องนะครับ เป็นกล่องข้าวนะครับ ข้าวเวฟด้วย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ โปรตีนต่ำ ข้าวโปรตีนต่ำอย่างนั้นเหรอ อืม เยี่ยมไปเลย โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราจะอะไรที่มันมาก ที่ เอ่อ พวกเราจะทำอะไรที่มันมากมายมากกว่านี้นะ อ่า อันนี้เป็นจานผักนะครับ เป็นเหมือนกับไอ้นั่นน่ะ ไอ้ผักโขมในเรื่องป๊อปอายเลยว่ะ <laughs> เฮ้ย วิจารณ์อาหารแต่ละจาน อ่า แล้วนี่ก็เป็นเหมือนกับ Salted Cabbage นะครับ Salted น่าจะเป็นการทำ เป็นวิธีการทำอาหารแบบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะเดานะ Cabbage ก็เป็น เอ่อกะหล่ำปีนะครับ Salted ด้วย เอ่อ butter นะครับ แล้วก็ lemon juice นิดหน่อย Bon appétit Mamma mia อ่า ขอบคุณ ขอขอบคุณนะเฮนรี่ที่มาบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันคงทำอาหารให้เขาไม่ถูกใจแน่ๆเลย อย่างที่บอกไปฉันเนี่ยชอบทำอาหารจริงๆ โอ้โห อ่า มะเขือม่วงสดใหม่ ร้อนๆได้เราจะ อ่า นี่นะครับ เหมือน อ่า กล้วยปิ้งบ้านเรานะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนกล้วยปิ้งที่ขายตามข้างทางนะครับอืมถ้าสมัยผมนะครับกล้วยปิ้งเป็นอะไรที่แบบว่าเจอข้างทางบ่อยมากสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วอะคิดถึงกล้วยปิ้งอะ <laughs> อ่าโมสุนะครับมันอ่ากล้วยปิ้งนะครับกล้วยปิ้งย่างนะครับนี่มาเสิร์ฟทุกคนนะครับนะที่เขาเหมือนกับว่าเขาจะตัดตรงกลางนะครับแล้วเอาอะไรยัดเข้าไปข้างในเนาะอบอ่า eggplant นะครับมัน <coughs> มันมีกลิ่นของกระเทียมนะครับแล้วก็มีสีทองอร่ามด้วยอ่าแล้วตรงนั้นก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นนั่นแหละเป็นมะเขือม่วงนะครับนี่อิฟยาบอกว่ามันเอ่อ eggplant เนี่ยล้างจนสะอาดแล้วแล้วก็มีเอ่อ garlic ด้วยข้างในไม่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 มั่นใจนะครับเพราะแปลว่าอะไรไม่อ่านไม่ออก <laughs> เหมือนกับว่าเขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละเออลูกค้าของฉันเนี่ยบอกฉันเสมอเกี่ยวกับอะไรที่มันมีรสชาติแปลกใหม่ถ้าหากว่าฉันเนี่ยไม่ได้วัตถุดิบในวันนี้แล้วก็ฉันคงจะต้องทำมันพรุ่งนี้อะไรสักอย่างนโปเลียนรู้สึกนโปเลียนกอกตานะครับประมาณอย่างนั้นเนาะเหมือนสองคนนี้ดูไม่ค่อยนี่กันเลยวะ <laughs> ก็เข้าใจแหละเพราะว่าโมสุเขาเป็นคนทำอาหารคาวใช่ป่ะแต่นโปเลียนทำอาหารทำของหวานนะครับนโปเลียนไม่ถูกกับของคาวนะครับจากครั้งหลายๆครั้งนะครับนโปเลียนจะบอกว่าของคาวเนี่ยมันมันเหม็นนะครับประมาณอย่างนั้นเนาะอืมโอเคแปลว่าถ้าหากว่าเราไปคุยกับโยชิบทสนทนาจะจบใช่ไหมอืมประมาณอย่างนั้นเนาะแต่แต่ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้นนะครับก็คือเราเนี่ยไปคุยกับไปคุยกับอ่าตัวของอ่าพูดไงดีอะไปคุยกับฉางหุยก่อนแล้วเอาเรื่องที่แบบแบ็คไม่กินไม่กินเนื้อเนี่ยไปบอกไปบอกนโปเลียนนะครับทำให้แบบว่าบทสนทนาเนี่ยมันดูโอเคขึ้นนะครับซึ่งถ้าเราไม่บอกอ่ะอาจจะมีอะไรแปลกใหม่ขึ้นนะอืมแล้วก็ไม่มั่นใจนะครับคือถ้าหากเราไปคุยกับโมสุด้วยก่อนหน้านี้มันจะมีอะไรหรือเปล่าเนาะแต่ว่าคือขี้ขี้เกียจย้อนอะไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็พวกเรากำลังนั่งกินอาหารกันอยู่อ่าหมดแล้วเมื่อดิโน่จบลงพวกเราย้ายเข้าไปในห้องอ่า living room นะครับนี่เพื่อเหมือนกับว่ามาประชุมกันในวันนี้พวกเราเข้ามาจางหุยเข้ามาในนี่ด้วยอารมณ์ nervous นะครับคือแบบวิตกกังวลหน่อยๆนะครับอืมแล้วก็กำลัง poking at the projector and researching inspect อ๋อเหมือนเขากำลังเนี่ยกำลังจ้องมองไปที่ตัวโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของกล้องวงจรปิดนะครับในเหลียงก็นั่งลงบนโซฟาเฉยๆนะครับไม่มีอะไรทำไมเขาดูนั่งได้ตลกจังเลย <laughs> หรือว่ามันเป็นท่านั่งของเขาเนาะ อ่า แบล็กก็นั่งบนโซฟาเหมือนกันนะครับ นี่ โยชิก็กำลังตอนนี้ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีพลังงานตลอดเวลาเลย เขาดูไม่ค่อยเหนื่อยเลยนะเนี่ย เขากำลังแบบว่า เออ ตั้งนะครับ ตั้งสเก็ตบุ๊กไว้ตรงแถวๆหน้าต่างนะครับ อ่า แล้วก็เริ่มที่จะปิดไฟนะครับ ให้มันมืดลงเนาะ เหมือนกับว่าเรากำลังจะใส่โปรเจคเตอร์เนาะ หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ <laughs> โมสุกับนโปเลียนนะครับ ทั้งสองคนเดินเข้าไปใน kitchen นะครับ เพื่อไป เอ่อ ล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ พวกเขาเนี่ยดูทำงานเข้าขากันดีนะเนี่ย ถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูไม่ค่อย happy กันเลย <laughs> ฮะ อะไรเนี่ย โอ้ เอนจอที่อยู่ใน อ่า Dragon Island หรือเปล่าทุกคน อะไรกันเนี่ย มีเสียงที่ไม่คุ้นเคยดังขึ้นมา เออ มีใครพูดอะไรสักอย่างหรือเปล่าเมื่อกี้ ฉันว่าไม่ต้องมามองฉันเลย ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะเมื่อกี้ เคนนโปเลียนและโมสุนะครับ มองหน้ากันและกันนะครับ ชางหุยก็มองขึ้นไปข้างบนนะครับ ในขณะที่แบ็คเนี่ย อ่า นั่งบนโซฟาแล้วก็มองไปรอบๆนะครับเนาะ <coughs> เหมือนว่าเจ้าของเกาะน่าอยู่แถวๆนี้แล้วนะเนี่ย เสียงนั้นนะครับ ไม่มั่นใจนะครับว่ามาจากไหน แต่ว่าเสียงมันมาจากข้างนอก อืม บางทีถ้าหากว่าเราเปิดประตูไปเนี่ย อาจจะมีใครสักคนหนึ่งในนั้นก็ได้ <coughs> เออ เสียงนั่นมาจากห้องนั้น หุยหุย มี มีซาวดนตรีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียว ซาวดนตรีแบบ ตระหนกตกใจอะ ประมาณอย่างนั้นอะ ชวนตื่นเต้นนะครับ เป็นซาวแรกนะครับ ที่เคยได้ยินในเกมเกมนี้ โอเค ฉางหุย อ่า ให้ทุกคนนะครับ ไปสนใจที่ห้องห้องนั้นนะครับ นี่ อืม ตรงนี้ ตรงนี้จ้า อ่า พวกเรามองไปตามเสียงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ฉางหุยเนี่ยกำลังอยู่ในหน้าโปรเจคเตอร์ อ่า ทุกคนอย่าเพิ่งขยับปากนะ ตอนนี้ฉันจะมาจากตรงนี้ ฉางหุยเริ่มที่จะ อ่า อะไรสักอย่าง เหมือนจะชี้ ชี้ไปที่โปรเจคเตอร์เหรอ นี่ไง อ่า เหมือนกับว่าเสียงนั้นมาจากโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ นี่มันไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะ มันคือ L-Set All in One Home Theater System ยังไงล่ะ อื้อหือ ชื่อยาวโคตรๆเลย มัน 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 มันพูดได้ โอเค รู้สึกว่าพวกเราจะต้อง อ่า มีใครเล่นอะไรตกติกแล้วนั่นนี่มันไม่ตลกเลย โอ้ คุณคิดว่านี่มันพิสดารพอแล้วอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ แกได้เสียพวกเราด้วยงั้นเหรอ โอ้ แน่นอน เอ่อรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเอ่อเครื่องเล่นเทปเก่าๆเหรอ นี่เป็นเทคโนโลยีจากศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะเนี่ย มันเป็นของต่างชาตินะที่เขาทำขึ้นมา นี่แค่ศตวรรษเดียวก็โดเรมอนก็กำเนิดแล้วนะเนี่ย อ่าในที่สุดห้องก็มืดลงนะครับนี่ ฮะอะไรนะ มีเสียงนะครับในความมืดนะครับนี่ แล้วก็มีเหมือนกับเป็นอะไรอะเป็นเหมือนแสงสว่างเป็นรูปดวงดาว แดงขึ้นนะครับในความมืดนั้นเหมือนกัน เอออะไรเนี่ย โปรเจคเตอร์นะครับส่องแสงนะครับไปที่ฉางหุยนะครับ อ๋อ อะไรเนี่ย เมื่อฉางหุยนะครับเอ่อเหมือนกับว่า เดินออกจากโปรเจคเตอร์นะครับที่มันส่องแสงเนาะ ในที่สุดนะครับภาพมันก็ปรากฏขึ้นมานะครับเป็นเหมือนกับมัสคอตสักอย่างนะครับนี่ อ่าเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับนี่ทำไมเล่นเกมเนี่ยรู้สึกอารมณ์คล้ายๆไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้ดังกังลังป่า <laughs> อีเนี่ยเหมือนโมโนคุมะเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนะขอขอขออนุญาตปิดเสียงก่อน อ่าสิ่งที่จะบอกก็คือว่าเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตรงนี้ก่อนนะครับ <laughs> เออเพื่อไม่คลิปมันยาวเกินไปนะครับตอนนี้เล่นมาทั้งหมดสิบเก้านาทีนะครับไม่อยากให้มันยาวไปมากกว่านี้แล้วเออเพื่อให้แบบว่าคลิปมันเนี่ยมีความแบบว่าเออเขาเรียกว่าไงดีอ่ะ มันดูแบบว่าไม่ค่อยดูน่าเบื่อมากนะครับคือให้คลิปมันยาวเกินไปเนี่ยคนจะมานั่งดูกันแบบนี้มากเกินไปเนาะโอเคก็ในวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับในคลิปหน้าว่าตัวละครอิโมโนคุมะตัวนี้มันคือตัวมันคืออะไรใครกันแน่เขาเกี่ยวข้องกับคนเจ้าของ เกาะหรือเปล่านะเออแล้วก็มันชื่ออะไรหลายๆอย่างปริศนาในเกาะนี้จะคลี่คลายมากขึ้นนะครับโอเคก็อย่าลืมติดตามดูกันในคลิปหน้านะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าชอบลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับแล้วเจอกันครับ